สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูซุปบะเขือไก่ทอดมะม่วงสุกมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญได้เด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะซุปบะเขือ <laughs> ซุปบะเขือยาวค่ะทุกคนสุกแล้วก็เอาออกมานี่แหละค่ะมาเด้อค่ะเด้อขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายเพ็ญไปเลาะนา <laughs> หลังจากเมื่อวานฝนตกแห้งเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นที่อ่ายายเพ็ญเอาให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญน่ะปลูกผักแล้วประมาณในยี่สิบนาทีฝนตกมาอย่างแห้งเลยค่ะบ่รู้ว่าผักยายเพ็ญจะเกิดบ่ <laughs> ยายเพ็ญก็เลยไปเลาะนาเพราะว่ายายเพ็ญไถนาหุดไว้กะว่าจะหว่านข้าวค่ะทุกน้ำเต็มเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญสิหว่านข้าวง่ายบ่ค่ะ <laughs> น้ำเต็มเลยค่ะ <laughs> ก็ต้องรอให้แห้งก่อนเนาะค่ะเนาะรู้ว่าสิแห้งง่ายบ่เพราะว่าฝนฝนมาทุกมื้อเลยค่ะช่วงนี้ ยายเพ็ญเนี่ยเตรียมเตรียมข้าวปลูกไว้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคนเป็นชาวนาเต็มตัวเลยค่ะปีนี้ <laughs> ได้ค่ะเด้อหน้าก็สิเป็นบวมๆบ่ค่ะทุกคนเพราะว่ายายเพ็ญน่ะบ่ได้นอนค่ะคิดหลายคิดหลายอย่างหลายแนว เมื่อวานหลังจากที่ หลังจากที่ยายเพ็ญอ่ะ ทักทายกับพี่กับน้องแล้วเนาะ ช่วง ช่วงหัวค่ำยายเพ็ญก็ โทร ไปหาสามียายเพ็ญนะคะทุกคน <laughs> ว่าสิบ่โทรดอกค่ะทุกคนแต่ว่า อ่าเห็น เห็นเราบ่โทรมาสองมื้อไหมคะทุกคนยายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญคิดคิดหลายไหมคะ <laughs> อยู่ อยู่บ่เป็นบอกตรงๆค่ะอยู่บ่เป็นยัง ทำใจบ่ทันได้ค่ะเนาะ ยายเพ็ญเลยโทรไป ยายเพ็ญโทรไป เพิ่นก็รับอยู่ดอกค่ะทุกคน บ่แม่นว่าบ่รับรับ ยายเพ็ญน่ะ ก็โทรไปทักทายเซฮัลโหลนี่ล่ะค่ะ แล้วยายเพ็ญก็อยากสิ เว้าให้รู้เป็นทางการเนาะหรือว่ายายเพ็ญใจร้อนบ่ก็บ่รู้คือกัน มันคิดหลายไหมคะทุกคน ยายเพ็ญก็ถามเลาอีกเนาะ สิกลับมาแท้บ่ สิมาช่วงใด ยายเพ็ญถูกด่าค่ะทุกคน ถูกฮ้าย ถูกสามียายเพ็ญฮ้ายให้ ก็บอกแล้วไงพร้อม จะไปเดี๋ยวจะบอก คำเก่าค่ะ ยายเพ็ญน่ะว่าสิเว้าหลายกว่านี้เว้า ให้ ให้มันแล้วๆไปเลยยายเพ็ญยังบ่ทันได้เว้าเลยค่ะทุกคนสามียายเพ็ญก็ ฟ้าววางสาย ไป คือจั่งเลา ที่คิดว่ายายเพ็ญน่ะมีชู้ ยายเพ็ญคิดอยู่สองอย่างค่ะตอนนี้ทุกคน เดายายเพ็ญเดาแล้วนะจากที่สามียายเพ็ญจากที่เอ่ออยู่กันมาหลายๆปีเนาะถึงบ่ได้อยู่ประจำแต่ว่าก็ไปๆมาๆก็ถือว่าหลายปีก็พอสิฮู้นิสัยสามียายเพ็ญแน่นะคะสามียายเพ็ญน่ะคิดว่ายายเพ็ญน่ะจากยายเพ็ญเดาเนาะที่คิดว่ายายเพ็ญมีชู้กับอีกอย่างหนึ่งถ้าบ่คิดถึงว่าสาสามียายเพ็ญคิดว่ายายเพ็ญมีชู้ก็คิดว่าเราเองอ่ะมีผู้หญิงยายเพ็ญเดานะเราอาจจะมีผู้หญิงก็ที่คิดตัดสินใจบ่ทันได้ว่าอ่าสิเอาจั่งใดดีประมาณนี้ค่ะทุกคนยายเพ็ญว่าก็วางสายเนาะก็ยอมรับว่ายายเพ็ญน่ะเครียดนอนบ่หลับเลยค่ะทุกคนเมื่อคืนคิดหลายอย่างหลายแนว <laughs> ขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะ <laughs> มื้อใดยายเพ็ญกะ <laughs> ยอมรับว่าคิดหลายเลยค่ะคิดหลายเมื่อคืนก็บอกตรงว่าอ่าน้ำตาไหลหลายหยดอยู่ค่ะคืนยายเพ็ญก็ว่าหน้ายายเพ็ญสิบวมๆเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> ถึกให้อารมณ์อ่าคือคนหงุดหงิดอารมณ์แบบนี้เท่าที่ยายเพ็ญน่ะเคยสัมผัสมาเนาะที่ยายเพ็ญน่ะเคยมีประสบการณ์กับแฟนเก่ายายเพ็ญเนาะก็สิประมาณนี้แหละยายเพ็ญเลยคิดว่ามีอยู่สองอย่างค่ะถ้าบ่คิดว่าเราเนี่ยคิดว่ายายเพ็ญน่ะมีชู้ก็คือเรามีผู้หญิงยายเพ็ญคิดว่าซึ่งอยู่ในช่วงที่คิดว่าสิเอาจั่งใดดีสิไปทางใดสิมาทางใดค่ะ กินข้าวบ่ลงเลยค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยหลายค่ะ มี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะค่ะเนาะก็เป็นห่วงยายเพ็ญก็บอกว่าอย่าโทรไปอย่าโทรไป แต่ว่ายายเพ็ญก็โทรไป เพราะว่ายายเพ็ญอ่ะ อ่าทำใจบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็ยอมรับว่าคิดหลายค่ะ คิดหลายอีหลี กินข้าวบ่ได้ กินข้าวบ่ได้เด้อค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็บ่น่าโทรไปนะคะ ยายเพ็ญก็ว่าสิจะบ่โทรสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะ บอกตรงว่ายายเพ็ญน่ะทำใจบ่ได้ แล้วก็ ย้าน ย้านหลายสิ่งหลายอย่างกับ คำเว้าคำจาสามียายเพ็ญกับ อ่าคำตอบที่สิได้รับ คิดย้านเนี่ยค่ะทุกคนค่ะคิดย้านยายเพ็ญน่ะทำใจ บ่ได้ค่ะ ว่าสิ อ่า หยุดบ่โทรไปสักพัก ค่ะ ม่วงสุก บักม่วงต้นเจ้าของอะค่ะ คุยเรื่องบักม่วงก่อนเนาะ คุยเรื่องเจ้าของล่ะ ถ้าคุยเรื่องเจ้าของต่อยายเพ็ญแบบ ไปต่อบ่ได้ค่ะทุกคน ยายเพ็ญสิไปต่อบ่ได้ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยที่มาให้ยายเพ็ญ ซาบซึ้งใจหลายค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะ อ่ายายเพ็ญบ่แม่น ญาติพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นก็ มาให้กำลังใจมา อ่าแนะนำนั่นนี่หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณจากใจจริง ของยายเพ็ญเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ่รู้ว่าสิขอบคุณจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มะม่วงต้นเจ้าของค่ะ อ่า อกหยัก หวานค่ะทุกคนกำลังเริ่มทยอยสุกค่ะ หน่วยเป็นโลค่ะ พื้นค่ะ เขากินตัวบ่ได้ <laughs> ยายเพ็ญก็กะว่าจะเว้า อ่า ทุกอย่างเลยแหละค่ะเมื่อวาน แต่ว่า บ่ทันได้เว้า ไปฮอดไสเลยค่ะ สามียายเพ็ญก็วางไปก่อน หวาน หวานดี <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญกับทักทายพี่น้องกับเมนูซุปมะเขือ <laughs> กินได้บ่กี่คำค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย